ดาราขาแซบยกครัวเสิร์ฟเมนูเด็ดในงานเปิดตัว FoodPaying ผ่านไปหมาดๆสำหรับงานเปิดตัว FoodPaying แอปพลิเคชันฟู้ดเดลิเวอรี่สายเปย์ของคนไทยเพื่อคนไทย เอาใจแฟนคลับสายกิน เพราะได้รวมพลร้านอาหารของเหล่าคนดังมารวมตัวกันไว้ที่เดียว ณ ห้างคริสตัลดีไซน์เซ็นเตอร์กรุงเทพให้ได้กินไปฟินไปหลากหลายเมนูเด็ด ไม่ว่าจะเป็น หมูหันตามใจปรารถนา by หม่อมถนัดแดกกะเพราชาละวันพ่นไฟ สูตรเมืองพิจิตรโดยคุณปุ้มลูกชายเป็ดเชิญยิ้ม ไอติมทอดตีดอกสะเดา ลูกชิ้นเด้งนึ่งน้ำจิ้มสูตรโบราณ by เอมมี่แม็กซิม ส้มตำแม่น้อยโพงาม น้ำลำไยสดชื่นใจ by ชีสเค้ก ลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มผีบอก นำขบวนการชิมโดยดาราสาวสวยแซ่บ ต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์และกิจกรรมสนุกสุดมันมากมายภายในงาน แต่ถ้าใครที่ตามมาอร่อยภายในงานไม่ทัน สามารถตามไปสั่งได้ที่ FoodPaying แอปส่งอาหารไทยแท้ที่เปย์แบบจัดเต็มค่ะ
ครับถือว่าดีนะครับสำหรับที่เป็นก้าวแรกอย่างที่บอกครับการติดกระดุมเม็ดแรกเนี่ยเราก็เริ่มต้นจากการให้สำหรับทุกคนก่อน ก็ตัวแอปของเรานะครับทำออกมาเนี่ยเพื่อคนไทยนะครับซึ่งพัฒนาโดยคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมในส่วนเริ่มต้นเลยนะครับที่เราจะมีการเรียกเก็บหรือว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็น เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเนี่ยความจริงอันเนี้ยไม่จ่ายก็สามารถใช้ได้นะครับทุกคนสามารถใช้ได้โดยปกติเลยครับแค่จะมี reward หรือว่าของรางวัลหรือส่วนลดเพิ่มเติมสำหรับการเป็น member ของเรานะครับหรือทุก user เนี่ย เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเนี่ยได้อะไรบ้างก็ตามรายละเอียดที่ทางดอกเตอร์ป๊อปได้พูดในงานนะครับก็จะมีเรื่องของการจองร้านการเรียกไรเดอร์ที่ลดลงค่าอาหารที่ลดลงการแนะนำเพื่อนซึ่งตรงนี้เนี่ยนำสามารถนำมาเป็นค่าคอมมิชชั่นแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้แก่ทุกภาคส่วนเลยครับ
หอมขโมยไอเดียธุรกิจเขา แบบใครซื้อครีมหอมแนะนำเพื่อนต่อหอมจะมีส่วนลดละหอมได้จากเขาละ
อย่าง อ่าใช่ครับอย่างนักธุรกิจอย่างนักธุรกิจทุกคนนะครับสิ่งที่มันสำคัญกว่าเรื่องเงินเนี่ยก็คือเรื่องของเวลาของเราถึงมันจะมองว่าเป็นโอเคเป็นเครือข่ายต้องแนะนำต้องนู่นอะไรแต่ว่าด้วยของความที่มันเป็น food app delivery เนี่ยอันเนี้ยทุกคนต้องกินทุกคนต้องใช้ทุกคนต้องสั่งอยู่แล้วในทุกๆวันอาจจะไม่ทุกวันแต่ในหนึ่งอาทิตย์ทุกคนต้องใช้แน่นอนเพราะมันกลายเป็นเรื่องประจำวันของเราไปแล้วในทุกๆวันนี้นะครับซึ่งโยงกลับไปว่าโอเคทำไมอย่างอย่างพี่หอมเนี่ยจะมาใช้กับผมได้ซึ่งอย่างพี่หอมก็คงไม่อยากแบบเฮ้ยแนะนำใช้สี่ใช้สี่ใช้สี่อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันต้องใช้ในทุกวันอยู่แล้วเราไม่ได้บังคับว่าโอเคคุณเอาของไปคุณต้องแนะนำเพื่อนเรานะแต่ว่ามันยิ่งทำก็ยิ่งได้มากโดยที่ไม่ต้องมานั่งดูมือถือเลยก็ได้ครับแต่ว่าแค่มีเพื่อนสั่งค่าคอมมิชชั่นมันก็ได้คืนแล้วประมาณนี้ครับ
เขาจะรับหอมเป็น partner ด้วยยังไม่รู้ <laughs> หอมว่ามันเอื้อประโยชน์ต่อผู้ประกอบการหลาย ๆ หลาย ๆ อันนะหอมว่าวันนี้เป็นวันที่เริ่มต้นใช่ไหมคะ ถ้าเกิดวันหนึ่งธุรกิจเขากว้างขึ้นอ่ะ มันน่าจะครบวงจร มันทำให้เรารู้สึกว่า เออ ถ้ามันมีธุรกิจที่ครบวงจร เอื้อประโยชน์ต่อกัน ซื้อตรงนี้ก็ได้ reward กลับคืน ซื้อตรงนี้ก็ได้ส่วนลดอ่ะ หอมว่าบางทีเราอยากโหลดแอปเดียวแล้วมันจบ มันก็ดีนะ มันแต่มันเป็นแคมเปญที่แบบค่อนข้างใหญ่เนาะ
ของเราเนี่ยตั้งเป้าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยมียอด User อยู่ที่ สิบ ล้านคนนะครับ จากประชากรทั้งหมดของประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้าน แล้วก็คนใช้แอป Food Delivery ทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยประมาณ สี่สิบ ล้าน สี่สิบ ล้านคนนะครับตรงนี้เราไม่ได้ตั้งเป้าว่าโอเคเราต้องเป็นที่หนึ่งหรือว่าต้องไปทางใครหรือว่าต้องไปแย่งชิงกับใคร เราขอนำเสนอของตัวที่เป็นระบบของเรา ซึ่งเป็นระบบใหม่ไม่มีที่ไหน มาผนวกกับเรื่องที่เป็นเรื่องธรรมดาของในชีวิตเรา เช่นการแนะนำเพื่อนหรือว่าการกินข้าวธรรมดา เพื่อคนไทยให้ได้รับรายได้ที่มากขึ้น ได้รับความมั่นคงที่มากขึ้นจากการกินแค่ธรรมดาครับ เรียกว่าเป็น passive income แล้วกันครับ อย่างที่ผมได้พูดไปสำหรับตัวแอปพลิเคชัน FoodPaying นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android เลยครับ Play Store App Store สามารถดาวน์โหลดและสามารถเริ่มใช้ได้เลย ไม่ต้องจ่ายค่าสมาชิกรายเดือนก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่จะได้รับสิทธิพิเศษและประโยชน์มากกว่า ถ้ามีถ้ามีการใช้แล้วก็มีการเสียค่าสมาชิก รับรองว่าคุ้มแน่นอนครับ ส่วนตัวผมก็ใช้
ก็ในฐานะผู้บริโภคค่ะ หอมรู้สึกว่าการมีทางเลือกมากๆเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคนะคะ แล้วก็อย่างที่หอมบอกอ่ะสิ่งดีๆที่มันได้กลับคืนมาอาหารเป็นสิ่งที่คนกินทุกวันอยู่แล้ว กินยังไงให้ได้ตังค์ด้วยหอมว่ามันน่าสนใจค่ะ
เมตานิวครบสบทุกข่าว